นี่จ้ะ เรากำลังผัดหน่อไม้ส้มจ้ะ ใส่หมู โอ้ย กลิ่นยังหอมเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อนเนาะ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปปลูกต้นกล้วยจ้ะ แล้วก็เอาต้นดอกไม้เนาะ ปลูกตรงข้างๆ ตรงหลังบ้านนี่จ้ะ โอ้ย ยังหอมเลย เรามาผัดหน่อไม้ส้มก็หลังบ้านจ้ะ เดี๋ยวจะมานั่งกินก็ตรงหลังบ้านจ้ะ นี่จ้ะ เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่จ้ะ เอามาราดกินกับข้าวร้อนๆ โอ้ย เห็นแล้วก็น้ำลายไหล นี่จ้ะ ดูอย่างน่ากินเลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะ แหววมาแป๊บๆ จ้ะ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แหววก็คุยโทรศัพท์กับ FC เนาะ แป๊บหนึ่ง แล้วแหววก็ออกมาทำงานบ้านจ้ะ ออกมาทำความสะอาดหลังบ้าน ออกมาปลูกดอกไม้เนาะ แล้วก็มาขุดดิน แล้วแหววก็จะไปขุดดินปลูกต้นกล้วยด้วยจ้ะ โอ้ย ร้อนจริงๆ เลย แดดอะอย่างร้อนเลยด้วย เราทำงานกลางแดดเลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวจะขอพักไปนั่งหยุดพักเบรกสักแป๊บเนาะ เพราะว่าแหววออกมาทำกลางแดดเลยจ้ะ ดู เราต้องขนก้อนหินออกมาก่อนจ้ะ ขนหินออกมาเสร็จแล้ว แหววถึงจะมาขุดต้นไม้นี่ออกได้จ้ะ เราถึงจะขุดหลุม แล้วก็ปลูกต้นกล้วยเนาะ นี่จ้ะ ร้อนแดดจริงๆ เลย เนี่ยเอาอิฐบล็อกก้อนใหญ่ๆ น่ะออกมาก่อน อิฐบล็อกมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ แบบไม่ได้ถ่ายวิดีโอก่อนที่แบบจะทำเนาะ เนี่ยเราก็ต้องมาขนก้อนหินเนี่ยใส่ในรถเข็น แล้วก็เอาไปไว้ที่อื่นเนาะ เพราะว่าถ้าเราปลูกกล้วยอ่ะ เราน่ะจะเอาก้อนหินมาวางแบบนี้ไม่ได้จ้ะ เพราะว่าหน่อกล้วยจะได้เกิดด้วยเนาะ แดดยังร้อน ไม่รู้ว่ากี่องศาจ้ะตอนเนี้ย ร้อนมากๆ เลย ตอนเนี้ยเป็นเวลาบ่าย 2 จ้ะ แดดลงแบบว่าจัดเลย แล้วก็ถอนหญ้าเนาะ ถอนหญ้าออกแล้วก็เกลี่ยดินให้เสมอ แล้วก็จะเอาดอกไม้มาปลูกจ้ะ อุ้ยแดดร้อนร้อนร้อนจริงๆ เลย เราลืมถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูจ้ะ มัวแต่ทำแบบว่าถอนหญ้าออกน่ะ จนเพลินเลย เลยลืมอัดคลิปวิดีโอด้วย เราก็จะเอาดอกไม้ไปปลูกเนาะ เราก็จะเอาดินลงใส่ก็ตรงนี้ให้เต็มจ้ะ เปิดเพลงไปด้วย ฟังเพลงไปด้วย ไม่ไหว ไม่ไหว หยุดกินน้ำก่อนสักแป๊บก่อน ตอนนี้แหววกำลังโรยเปลือกไม้จ้ะเพื่อที่จะกลบหนาดินให้ดินมีความชื้นจ้ะ ไม่ต้องถามหาความสวยงามเลยจ้ะแหววหาไม่มีเลยจ้ะ <laughs> ดู มันนี่เป็นคนสวน เป็นคนสวนทุกวันเลย ทำสวนหลังบ้านน่ะทุกวัน ถ้าฝนไม่ตกนะแหววก็ออกมาทำแบบนี้แหละ นี่แหละที่ FC ได้เห็นความสวยงามของบ้านแหววมาจากเหงื่อจ้ะหยดเหงื่อของแหววนี่แหละ <laughs> ดูเปียกโชกเลยมือแหววก็ไอยังเปื้อน อยากไปอาบน้ำเต็มทนแล้วจ้ะ แต่ว่าจะทำให้เสร็จก่อน เสร็จแค่ตรงนี้แล้วก็ตรงนั่น ตรงที่เราจะไปปลูกกล้วยยังไม่เสร็จจ้ะเพราะว่าแดดร้อนมากๆเลยแล้วสู้แดดไม่ไหวจ้ะวันเนี่ย ก็เลยมาทำแค่หย่อมดอกไม้ตรงนี้เนาะ เปลือกไม้จ้ะ เนี่ย ดูกางเกงเรายังเปื้อนเลย <laughs> ดู เรายังเปื้อนเลย นี่จ้ะ เซตไปแค่บางส่วนเนาะ เรายังไม่ได้เอาน้ำมาใส่จ้ะตรงนี้จะเป็นน้ำพุเนาะ นี่จ้ะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ร้อนก็ร้อนหอบเลยแบบ นี่จ้ะพามาดูตรงนี้ด้วย ดู มันไม่พอจ้ะเดี๋ยวจะซื้อเปลือกไม้เนาะ มาใส่อีกจ้ะ ส่วนตรงนู้นเราตัดต้นไม้ออกแล้ว พรุ่งนี้ถึงจะมาขนก้อนหินออกอีกจ้ะ ดูสภาพเราจ้ะ เหงื่อออกเต็มเลยดู เหงื่อออกเต็มเลย ร้อน ไม่ไหว นี่แหละจ้ะสภาพของเราเวลาทำสวนก็หลังบ้านเนาะ เป็นสภาพอย่างนี้แหละ เหงื่อออกเต็มเลย โอ๊ย ถ้าสระว่ายน้ำอ่ะสะอาดแล้วเราจะกระโดดลงสระเลยเด้เนี่ย แต่เสียอย่างเดียวจ้ะ บิลลี่ทำความสะอาดยังไม่เสร็จ ร้อนร้อนนะบิลลี่เอามาติด ซื้อมาหลายปีแล้ว สีไม่ลอกเลยจ้ะ แต่ว่าตรงข้างล่างเนาะ เนี่ยตรงเนี้ย สีจะลอกจ้ะ ร้อนเนาะพรุ่งนี้จ้ะถึงจะได้ฤกษ์ได้ยาม เอาต้นกล้วยไปปลูกจ้ะพรุ่งนี้จ้ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนจ้ะไม่ไหวจ้ะจะ2 ทุ่มแล้วจ้ะเราจะต้องเข้าไปบ้านเนาะเข้าไปในบ้านไปอาบน้ำแล้วก็ไปทำกับข้าวให้ลูกๆจ้ะดูแบบตัวแบบยังสกปรกเลยตอนนี้ดูแบบจะให้ดู เดี๋ยวยังไงคอยมาดูเนาะว่าพรุ่งนี้น่ะ เราจะได้ขุดหลุมแล้วเอาต้นกล้วยน่ะ ลงปลูกหรือเปล่า เพราะว่าต้นกล้วยต้นเนี่ยคงจะได้ฤกษ์ได้ยามพรุ่งนี้จ้ะเดี๋ยวยังไง มารอดูกันว่าพรุ่งนี้น่ะ เราจะได้ขุดหลุมแล้วก็เอาต้นกล้วยน่ะ ลงปลูกหรือเปล่า เดี๋ยวไว้เจอกันจ้ะ สวัสดีตอนเช้าจ้ะ ตอนนี้แหววกำลังทอดหมูเนาะให้ลูกๆจ้ะ จะห่อข้าวให้เด็กๆเขาไปกินข้าวที่โรงเรียนจ้ะ เสร็จเราจะหมูทอดเราเอาหมูสับเนาะแล้วก็มาใส่เครื่องปรุงใส่กระเทียมลงไปจ้ะใส่กระเทียมสับลงไปแล้วก็เอามาทอดใส่น้ำมัน เดี๋ยวจะห่อข้าวให้ลูกๆไปกินที่โรงเรียนก่อนจ้ะ นี่จ้ะอาหารของลูกๆที่ห่อไปกินโรงเรียนวันนี้เนาะน้องชบาอยากได้หมูทอดจ้ะแล้วก็มีข้าวสวย มีส้มลูกนึงแล้วก็มีขนมคุกกี้จ้ะ ส่วนอันนี้เป็นของน้องเจนาต้าจ้ะนางอยากกินผักสลัดจ้ะเราก็มีผักสลัดมีมะม่วง มีสตรอเบอรี่ มีคุกกี้จ้ะแล้วก็ขนมของนาง มีสับปะรดแล้วก็มีแอปเปิลแล้วก็ซอสเอาไว้ใส่สลัดจ้ะ นี่จ้ะอาหารของเด็กๆ น้องเจนาตาบอกว่ามามีหนูไม่กินหมูทอดที่โรงเรียนนะวันนี้หนูอยากกินผักสลัดกล่องใหญ่ๆค่ะหนูก็เลยทำผักสลัดจะให้นางกล่องใหญ่ๆ เดี๋ยวเด็กๆเขาจะไปโรงเรียนกันเราจ้ะ เราเก็บก้อนหินออกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วก็ขุดต้นไม้ที่อยู่ตรงนี้เนาะกว่าจะขุดออกได้รากอย่างลึกเลยจ้ะแล้วรากก็เยอะด้วย นี่จ้ะขุดหลุมแล้วแล้วบอกก็จะเอาต้นกล้วยลงปลูกแล้วนะ ได้ยินแต่เสียงนกเลยด้วย เสียงนกร้องนะทั้งวันเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพา FC มาปลูกต้นกล้วยด้วยกันจ้ะมาเป็นสักขีพยานจ้ะว่าแววน่ะ ได้ต้นกล้วยแล้ว <laughs> ดีใจแบบสุดๆเลย ถ้ามีใครน่ะ เอาทองมาให้แววมาแลกกับต้นกล้วยต้นนี้แล้วให้แววใส่ทอง แล้วเอาต้นกล้วยของแววไปแววไม่เอาเด้อแววขอเลือกต้นกล้วยจ้ะเพราะว่าไม่เคยได้เจอต้นกล้วยที่เขาขายกันเนี่ย เป็นแบบว่าต้นกล้วยแบบนี้สักทีเลยจ้ะเพิ่งเจอเป็นครั้งแรกเนาะใครมาขอซื้อแววก็ไม่ขายจ้ะแววจะเอาปลูกไว้เนี่ย ไปดูซิว่าต้นกล้วยจะรอดให้แววหรือเปล่า เราจะปลูกแตงกวาจ้ะจะลงกระถางเอาเนาะ เพราะว่าบ้านเดี๋ยวมีตัวตุ่นจ้ะเดี๋ยวตัวตุ่นมากิน เราก็เลยจะปลูกในกระถางเอา นี่จะเป็นพันธุ์เหมือนบ้านเราจ้ะเป็นพันธุ์แตงกวาลูกเล็กเนาะเหมือนกับบ้านเราเลยจ้ะ ปลูกแตงเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ปลูกใส่กระถางเอาจ้ะเพราะว่าถ้าเอาลงแปลงเนาะเดี๋ยวตัวตุ่นมากินจ้ะแล้วก็กวางมากินด้วย ปลูกใส่กระถางเอา ยังเหลืออีกจ้ะอยู่ตรงนู้น แดดยังร้อนเลยจ้ะ ขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้แบบแล้วก็ครอบครัวมาตลอดคลิปวิดีโอคลิปนี้แบบก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย ขอตัวไปอาบน้ำก่อนโอ้ยยังร้อนเลยจ้ะ